สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านนะฮะวันนี้เราอยู่กับ Isuzu d-max All New นะฮะ เครื่องเล่นเดิม BM 7 Band นะครับ ชุดนี้ 1,900 บาทครับ Power Amp 4 Channel นะฮะ ตัวนี้ฮะทำหน้าที่ขับแผงประตูนะฮะ รวมถึงช่อง cab ทั้งหมด 4 บานลงในตำแหน่งเดิมนะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ตัวนี้ฮะตัวเก่งของเราฮะ ขับ sub 10 นิ้วในตู้ bandpass นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไง สวยๆแบบนี้ฮะ นี่เลยครับ แผงประตู 64 นะฮะ ฝังลงไปตำแหน่งนี้ฮะ ช่อง cab ฮะ โอเค ตู้ bandpass 10 นิ้วนะฮะ แบบนี้เป็นตู้ทึบฮะ เน้นเสียงดังฟังดีนะฮะ งบประมาณประหยัดเลยชุดนี้ฮะ ได้ของใหม่ทั้งชุดเลยนะครับ เดี๋ยวมาตามต่อที่กระบอกฟิวฮะ นี่ครับงานเข้าฟิวนะฮะ แบบนี้เลย มือหนึ่งทั้งชุดฮะ 1,900 บาทเท่านั้นครับ ขอบคุณ FC จริงๆฮะ โอเค เดี๋ยวมาตามต่อแผงประตูฮะ โอเคนะฮะ ช่องนี้เหมือนเดิมฮะ 64 นะฮะ แผงช่อง cab ฮะ คมชัดทุกรายละเอียดเสียงครับ เก็บงานสวยๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นงานเข้าสายแบบนี้ฮะ เชื่อมหัวทุกจุดเลยนะครับ นี่เลย spacer 64 เป็นแบบนี้ฮะ ลงในตำแหน่งเดิมนะครับ ท่านใดสนใจชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ inbox ได้เลยฮะสำหรับชุดนี้นะลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปฮะ ขอบคุณครับ